สองสาม
สวัสดีกันวันนี้นะครับแล้วก็ มารีวิวกล่องเซเว่นไมเบอรี่ไปนั่นเองครับดูสิครับ แกะให้ดูเลยนะครับ ขนมกล่องนี้ก็ละ20 บาท มาแกะกันเลยครับ
แกะเลย
บอก
โอ้ข้างในมีอะไรบ้างเนี่ย
มีอันนี้
มีอะไรบ้างครับอุปกรณ์มีอะไรบ้างเอ่ย
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
อ่ะแกะออกมาก่อนไหนแกะส่วนผสมออกมาก่อนทั้งหมดมีอะไรบ้าง
พี่หนิงมาด้วยหน่อยครับ
ครับมาแล้วครับ
ผู้ช่วยมาแล้ว
นี่มันคืออะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้เป็นอะไรครับพี่หนิง
อันนี้เป็นบิสกิตบอกเอาไป
บิสกิต
บิสกิตมาพี่หญิงช่วยแกะ
ขีด ไหนดูวิธีการทำขั้นแรก
อันนี้ไว้งาน
แม่พิมพ์
อ่ะ
เขาเรียกว่าแม่พิมพ์เอาไว้เดี๋ยวเราทำใส่อันนี้กัน บอกเอาไปมีอะไรบ้าง
เอ้าไหน
มีบิส
อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ
บิสกิตแยม
อันนี้นะครับถาดใช่ไหมแล้วก็มีอะไรอีกเยลลี่ที่มือไหนเยลลี่เป็นยังไงเต๋อ
ต้ม
อ๋อเยลลี่จะเป็นลูกกลมๆแบบนี้โอเค
พี่หนิงช่วยหน่อยครับ
ครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยขั้นตอนแรกนะคะ
นี่จะเก็บให้ละเอียด
โอเคเดี๋ยวพี่หญิงช่วยมา
โอ้บีบให้ละเอียดเลย
โอเค บีบให้ละเอียดเลยนะ อ่ะน้องบีบบ้าง
ตู
มันเกิดใคร ทำนั่งนะมันแข็ง
ตีตี ตีตูตา ตาตาตา ตูตี ตีตีตีตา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  ตาตา
โอ้ร้องเพลงให้ฟังนะครับ เพลงอะไรครับเนี่ย
เป็น Happy Birthday
น้องพูดว่าบิสกิตละเอียดแล้ว
โอเค